สวัสดีครับ ผมกิติสันคาสุโตะหรือแตมคาสุโตะแห่ง Wake Up ดี พี วันนี้ผมจะมานำเสนอถึงเกมที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดี นั่นก็คือเกม Jump Force Jump Force เป็นเกมที่เปิดตัวมาราวๆ สอง ปีครึ่งได้แล้ว แต่ณปัจจุบันเกมนี้ยังคงมีคนเล่นกันอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะในโหมดออนไลน์หรือเล่นกันในกลุ่มเพื่อนตามคอมมูต่างๆ โดยเกมนี้เป็นเกมที่รวมตัวละครจากซีรีส์การ์ตูน Jump เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี จึงทำให้มีตัวละครให้เลือกเล่นอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะมาจากเรื่อง Dragon Ball One Piece Naruto Bleach JoJo Hunter Hunter เทพเจ้าหมัดดาวเหนือ เซนไซย่า ยูกิ คนเก่งฟ้าประทาน My Hero City Hunter และอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงการสอนพื้นฐานอย่างคร่าวๆเนี่ย ผมขอพูดถึงปัญหาที่ผู้เล่นใหม่หลายคนพบเจอกันก่อนนะครับ ปัญหาที่หนึ่งเนี่ยเป็นของชาว พี ซี ก็คือปัญหา Anti-Cheat นะฮะ ปัญหานี้ส่วนใหญ่มักเกิดจากการโหลดเกมแต่ตัวเกมไม่ได้ติดตั้ง Anti-Cheat ตัวเกมที่ขึ้นว่า Error ให้ทำตามผมตามนี้นะครับ ก็คือเปิด Steam อ่า คลิกขวาที่เกม Jump Force แล้วก็กดเลือกคุณสมบัตินะฮะ อ่า พอมาปุ๊บทีนี้ก็กดเลือกไฟล์ภายในเครื่องนะครับ อ่า แล้วกดเปิดหาฮะ ไปที่ Easy Anti-Cheat ครับ แล้วก็กด Easy Anti-Cheat Setup นะฮะ ทีนี้ก็กด Repair หรือไม่ก็ Install ตรงกลางตรงเนี้ยฮะ อ่า พอเสร็จปุ๊บก็อย่าลืม Restart เท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะครับ ปัญหาต่อมาเป็นของชาว PlayStation ที่ซื้อแผ่นตัวเกมเป็นภาษาอังกฤษ พอซื้อตัว ดี แอล ซี แล้วก็ไม่เข้าเกม คือเกม Jump Force เนี่ยเป็นในโซนบ้านเรานะฮะ เขาจะขายเป็นเวอร์ชั่นภาษาเกาหลี จีน แล้วก็ไทยนะครับ ถ้าคุณซื้อเกมที่เป็นภาษาอังกฤษมาจะถือว่าเป็นคนละเวอร์ชั่นเป็นของโซนอื่นไป ทำให้ก่อนที่ทุกท่านจะซื้อ Jump Force ถ้าคิดจะซื้อ ดี แอล ซี เนี่ย แนะนำให้ซื้อแผ่นที่ตัวเกมเป็นภาษาไทยดีกว่าครับ ก่อนที่จะมีปัญหาภายหลังและอาจถึงขั้นต้องขายแผ่นทิ้งถ้าอยากเติม ดี แอล ซี นะครับ ทีนี้ผมจะเริ่มเข้าพื้นฐานของเกมแล้วนะครับ โดยเริ่มจากค่า status ตัวละครของเกมนี้เนี่ยจะมี status ที่ต่างกัน แล้วแต่ตามตัวละคร โดยเริ่มจากค่าพลังกายคือค่าพลังชีวิต พลังโจมตีคือ damage ของท่าโจมตีปกติไม่นับ skill นะครับ ต่อมาความต้านทานการป้องกัน เริ่มจากซ้ายนะครับ คือพวกกระแทก หมัด ตรงกลางคือพวกคมดาบ มีด และอันสุดท้ายคือพิเศษ พวกเวทมนต์ ลำแสง แล้วก็มีการการธาตุที่ต่างกันออกไป โดยเกมนี้มีธาตุไฟ สายฟ้า น้ำแข็ง ลม แสง และความมืดครับ เอาละครับ ทีนี้ผมจะเริ่มการสอนเล่นพื้นฐานของเกมนี้แล้วนะครับ โดยผมจะทำการเปิดกล้องให้เห็นจอยด้วยนะว่าผมกดอะไรตรงไหนบ้าง คือผมขออนุญาตใช้จอย พี เอส สี่ เป็นการแสดงตัวอย่างนะครับ เพราะเป็นจอยแบบเดียวที่ผมมีนะฮะ <laughs> ก็เริ่มจากปุ่มแรกเลยครับ คือปุ่มสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นการโจมตีเบา แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีฮิตที่ต่างกัน กดรัวๆเพื่อเป็นการกด auto combo จะได้ออกมาเป็น auto combo knockdown นะครับ จะสิ้นสุดลงแค่นั้นไม่สามารถต่ออะไรได้ เดี๋ยวกดให้ดูซ้ำนะครับ ก็การโจมตีเบาเนี่ยมีอำนาจในการบุก และเปิด combo ได้ง่ายที่สุด แต่ถ้าเอามาต่อ combo ในบาง combo เนี่ยการโจมตีเบาก็จะทำให้ combo นั้น damage ลดลงนะฮะ ต่อมาการโจมตีหนักเป็นปุ่มสามเหลี่ยม เป็นรูปแบบการโจมตีที่โดยส่วนใหญ่จะโจมตีออกมาแค่สามฮิตเท่านั้น มี tracking ในตัวและเป็นรูปแบบที่ถ้าเปิด combo ด้วยตีหนักนั้น combo นั้นจะแรงที่สุดครับ ส่วน tracking คืออะไร เดี๋ยวผมจะมาอธิบายช่วงท้ายคลิปนะครับ อ่า ต่อมาฮะก็เดี๋ยวเราให้เรากดเดินถอยหลังแล้วกดปุ่มตีเบาพร้อมกันฮะ จะออกมาเป็นตีล่างครับผม อ่า นี่แล้วฮะ ออกเป็น B-boy ฮะ ก็จะออกเป็นตีล่างนะฮะ ถ้าเกิดว่าดันไปด้านหน้าแล้วกดตีเบาพร้อมกันก็จะเป็นตีบนนะฮะ ถ้าสองรูปแบบ ถ้าสองแบบนี้เป็นการตีล่างกับตีบนเนี่ย มีจะจบที่สามฮิต แล้วก็มีอำนาจในการ tracking เช่นเดียวกับสามเหลี่ยมนะฮะ แต่ว่าจะเบา เปิด combo ก็จะเบานะฮะ อ่า ต่อมาฮะ ก็คือปุ่ม อาร์ สอง นะครับ อ่า อาร์ สอง นี่มีไว้เพื่อชาร์จเกจนะฮะ ชาร์จเกจ skill ที่เราเอาไว้ใช้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรากด อาร์ สอง พร้อมกับปุ่มโจมตีสักปุ่มเนี่ย มันก็จะเป็น skill นะฮะ อย่างถ้าเกิดว่ากดพร้อมกับสี่เหลี่ยมก็จะกลายเป็น skill หนึ่งนะฮะ อ่า เป็น skill พลังคลื่นเต่า ถ้ากดพร้อมกับสามเหลี่ยมก็จะกลายเป็นไคโอเคนนะฮะ อันนี้คือของตัวละครซุนโกคูนะฮะ ไม่ ไม่ ไม่รวมถึงตัวอื่นนะฮะ อ่า อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ อ่า และถ้าเกิดว่ากด skill สามเนี่ยก็จะออกมาเป็นท่าเคาน์เตอร์ฮะ อันนี้คือของโกคูนะครับ ย้ำอีกทีนะฮะ อ่า เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเปิดกดให้ดูแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามตีมาตอนที่โกคูเคาน์เตอร์เป็นยังไงนะฮะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือโดยแต่ละตัว โดยพื้นฐานเนี่ยแต่ละตัว skill มันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะ เพื่อความหลากหลายของเกมนะครับผม อ่า ต่อมาครับ skill สุดท้ายฮะ ก็คือเป็น skill ulti นะครับ อาร์ สอง เอ็กซ์ จะเป็นการปล่อย ulti ของตัวละครนั้นๆ ซึ่งการจะปล่อย ulti ได้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องโดน damage มาก่อนในระดับหนึ่งนะครับ อ่า ซึ่งเกจนั้นจะอยู่รอบกรอบตัวละครนะฮะ ตรงกรอบตัวละคร อ่า เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในช่วงระเบิดพลังอีกทีครับ เรื่องนี้ ทีนี้เรามาผสมการโจมตีเบา หนัก และก็ skill เข้าด้วยกันดีกว่า มันก็จะออกมาเป็น combo พื้นฐานของเกมนี้ หรือที่เรียกกันว่า บี เอ็น บี Combo ในเกม Fighting นะฮะ อ่า ซึ่งแต่ละตัวจะต่างกันออกไป ต้องไปศึกษาตัวละครที่ท่านเล่นดูอีกทีครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะกดคล้ายๆกันเพื่อความเข้าถึงง่ายนะครับผม ต่อไปครับเป็นปุ่ม แอล หนึ่ง ครับผม อ่า ปุ่ม แอล หนึ่ง นี่ก็คือปุ่มพุ่งนะฮะ เอาไว้พุ่งไปหาศัตรูนะฮะ เป็นการพุ่งหาศัตรูโดยไวนะครับผม อ่า ต่อมาก็คือปุ่ม อาร์ หนึ่ง ครับผม คือเป็นปุ่มป้องกันนะ จะสามารถกดค้างไว้ได้นะฮะ อ่า ในจอผมอาจจะทำให้ดูไม่เห็นไม่ชัดนะฮะ ถ้าเกิดว่ากดเดินจะกับเดินด้วยเนี่ย ทิศทางเนี่ย แล้วก็จะขยับเป็น side step นะฮะ ไปทางซ้าย ไปทางขวา ไปข้างหน้า ไปข้างหลังได้หมดนะฮะ เพื่อหลบการโจมตีของฝั่งตรงข้ามนะครับผม อ่า ถ้าเกิดว่าเรากดสองทีเนี่ย มันก็จะ side step ได้สองครั้งนะฮะ แล้วก็เสียเกจไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ถ้าเกิดว่าเรา พุ่งหน้าสองทีก็จะกลายเป็นการพุ่งนะครับผม อ่า นี้ก็มาอีกปุ่มหนึ่งครับ คือปุ่มกระโดดนะฮะ อ่า ปุ่มกระโดดคือปุ่ม X ครับผม อ่า ช่วงที่เรากระโดดตัวอยู่เนี่ย เราสามารถกระโดดเลือกทิศทางได้ แล้วก็สามารถกดพุ่งได้ด้วยฮะ และสามารถ cancel การพุ่งของเราได้ด้วยการกดป้องกันด้วยครับผม อ่า เป็นการหลอกล่อศัตรูนะฮะ ต่อมาครับเป็นการกดปุ่มพุ่งตอนที่เรากำลังโดนตีอยู่ฮะ นั่นคือการ Escape นะครับผม ซึ่งการ Escape เนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้เกจในการออกทั้งหมดเลยนะฮะ เราจะต้องเสียเกจไปทั้งหมดเลย แต่ผมไม่ค่อยแนะนำหรอกครับ เพราะว่าการ Escape เนี่ยมันจะทำให้เราโดนดักได้นะครับ แบบนี้ครับผม อ่า เนี่ยนี่คือสิ่ง นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Escape Counter หรือก็คือการ Chase นั่นเอง อ่า ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเขาเชสมาถูกจังหวะเนี่ย เขาสามารถต่อคอมโบยาวใส่เรา ได้คอมโบหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ แล้วและเราก็จะเจ็บมาก แล้วเราก็จะไปไหนไม่ได้นะ เพราะเราไม่เหลือเกจแล้วนั่นเอง ทีนี้เรามาดูวิธีการรับมือกับคนที่ป้องกันเราดีกว่าฮะว่าเราต้องทำยังไง ถ้าเกิด เพราะว่าเราต่อให้เราตีไปเยอะแค่ไหนเนี่ย เขาก็ไม่มีทางการ์ดแตกนะฮะ อ่า เพราะว่าเกมนี้เขากันได้ไม่สิ้นสุดนะฮะ ไม่มีการต่อยไปเรื่อยและการ์ดแตกแบบนารูโตะนะฮะ สิ่งที่เราพอจะทำได้มีสองทาง อ่า ทางแรกเนี่ยก็คือการกดจับนะฮะ หรือคือการกดวงกลมนั่นเอง อ่า เดี๋ยวกดไปฮะหน้าฮะนั่นแหละครับผม จะเป็นการจับทุ่มนะฮะ ก็คือเป็นท่าทะลุเกราะไม่สามารถป้องกันได้นั่นเอง เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะครับ อ่า จับไปเลยนะฮะ อ่า ถ้าเกิดว่าเห็นเขาละเขากันเนี่ย แล้วเราตีตีตีอยู่เนี่ย เราก็สามารถกด อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราบุกเข้าไปเนี่ย แล้วเขากัน เราตีตีตีอยู่ เราก็สามารถกดจับได้นะครับ อ่า ประมาณนั้นเลยนะฮะ นี่คือวิธีแรกนะครับ ต่อมาเราเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันดีกว่านะฮะ ก็วิธีที่สองเนี่ยจะเป็นการชาร์จตีครับผม อ่า การชาร์จตีก็จะมีชาร์จตีเบา ชาร์จตีหนัก ชาร์จตีล่าง แล้วก็ชาร์จตีบนนะ เมื่อกี้ไปชาร์จตีหนักนะครับ อันนี้ก็ชาร์จตีล่างนะฮะ โดย โดยการชาร์จตีพวกนี้คือต้องกดตั้งแต่คลิกแรกนะครับผม ไม่ใช่ว่ากดระหว่างตีแล้วค่อยกดนะฮะ อ่า แต่จริงๆแล้วเราสามารถกดตีตีตีก่อนแล้วค่อยกดตีล่างชาร์จ หรือตีหนักชาร์จ ตีบนชาร์จอะไรแบบนี้ได้นะครับผม และในการตีค้างบางตัว เอ้ย บางโอกาสเนี่ยเราสามารถทำตามไป combo ต่อได้แบบนี้นะครับ อ่า ซึ่งเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาทำให้มาดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรา break guard เนี่ย เป็นยังไงนะ อ่า นี่ฮะ ก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตีล่างค้างนะฮะ อ่า อันนี้คือตีชาร์จสุดแบบปกตินะฮะ อันนี้คือตีหนักค้างครับ และอันต่อไปก็เป็นตีบนค้างครับ อ่า โดยถ้าเกิดว่าเรา break guard เขาได้แล้วเนี่ย เราจะสามารถ combo ต่อได้เลยนะครับ โอเค ต่อมานะฮะ เราจะใช้ปุ่มกระโดดในการกดระหว่างโจมตีนะจะออกมาเป็น Vanish นั่นเอง เป็นการ อ่า เหมือน cancel ออกมานะฮะ เนี่ยฮะ สามารถเลือกทางได้นะ จะไปทางซ้าย ไปทางขวา ไปข้างหน้า ไปข้างหลังเขาได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากด Vanish เนี่ย แล้วเรากดพุ่งด้วย แล้วเรากดตีเบาค้างด้วยจะออกมาเป็นพุ่งตีค้างแบบนี้ฮะ แต่ถ้าเรากดแค่ Vanish แล้วพุ่งเฉยๆ แล้วก็จะพุ่งเข้าไปแบบนี้ฮะ อ่า เป็นการเหมือนหลอกล่อฝั่งตรงข้าม ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามถอยแล้วก็สามารถดักเขาด้วยการตามไปถีบเขาได้แบบนี้นะครับผม อ่า อ่า ต่อมาเป็นปุ่ม แอล สอง ครับผม ปุ่ม แอล สอง ถ้ากดค้างไว้จะเป็น Assist นะฮะ ถ้าเกิดว่ากดเฉยๆจะกลายเป็นเปลี่ยนตัวนะฮะ ซึ่งถ้าเราใช้เปลี่ยนตัวเนี่ย มันจะ cooldown เร็วกว่าการใช้ Assist นะฮะ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะฮะ อันนี้คือการใช้ เมื่อกี้คือการเปลี่ยนตัวนะ คราวนี้คือการกด Assist นะฮะ อ่า นี่ฮะ ดูระยะเวลาฮะ อ่า นานกว่าเมื่อกี้นะครับผม อ่า นี่คือความแตกต่างระหว่างการกด cooldown การกด Assist นะฮะ และเราสามารถการใช้การเปลี่ยนตัวหรือการกด Assist เนี่ยมาเพิ่ม combo ให้เราได้นะฮะ แบบยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับผม อ่า บี เอ็น บี combo ไปแล้วก็กดเปลี่ยนตัวเป็นนารูโตะแล้วมา บี เอ็น บี combo ต่อนะฮะ อ่า ประมาณนี้ครับผม อ่า ทีนี้ที่ผมพูดเรื่องเกจ ulti นะฮะ เรามาดูฮะ เกจรอบตัวละครคือตรงนั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าเกจตรงนั้นเต็มเนี่ย เราสามารถกดปุ่มอนาล็อกด้านขวาหรือ อาร์ สาม นะฮะ เป็นการกดระเบิดพลังออกมาได้นะฮะ อ่า ตัวแต่ละตัวละครก็จะมีการแปลงร่างที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแปลงร่างแล้วเนี่ย ตัวละครทั้งหมดก็จะมีการโจมตีที่แรงขึ้นนะครับผม เป็นเหมือนการ buff อย่างถ้าเกิดว่าบางตัวเนี่ยเป็นโกคูอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเรามีเกจระเบิดพลังครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็จะกลายร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า ถ้าเราเกจพลังเต็มหลอดก็จะกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูแบบนี้ครับผม หรือจะกดพลังแปลงร่างสองครั้งก็ได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากดแปลงร่างระหว่างตีเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นรวมพลังทีมนะฮะ คือจะออกมาช่วยกันหมดเลยนะฮะ แล้วตอนที่เราอยู่ในโหมด burst เนี่ย ไอการระเบิดพลังทีมแบบนี้จะมีอีกชื่อหนึ่งคือการ burst นะฮะ คือการกดอันนี้เนี่ยทำให้เราสามารถกด assist หรือว่าเปลี่ยนตัว กี่ครั้งก็ได้นะฮะ คือใช้ฟรีหมดทุกอย่างนั่นเอง ทำให้เราสามารถ สร้างสรรค์ combo ใหม่ๆได้นะครับผม และเป็นการทำ damage ที่รุนแรงมากขึ้น เพราะเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ระเบิดพลังแล้วเรากด ulti เปล่าๆเนี่ยมัน damage มันจะเบานะครับผม อ่า อันนี้ก็เหมือนเป็นการแปลงร่าง Hula Hoop นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ฮะ แล้วเรากดตอนที่เรา assist เรา cooldown อยู่เนี่ย เราก็จะสามารถทำ damage อย่างมหาศาลได้นะฮะ นี่ฮะผมจะกดให้ดูก่อนนะ คือผมกด assist เอาไปก่อน แล้วค่อยเข้าไปตีนะฮะ ตอนนี้ผม burst ตอนที่ผมไม่มี assist แล้วนะฮะ อ่า เพื่อนก็จะไม่ออกมาจะออกมาคนเดียวนะครับ จะทำให้เราสามารถทำ damage ได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเราออกมาชนเนี่ย damage เรามันจะลดนะครับผม มันจะไม่แรง เท่าแบบเราทำคนเดียวนะฮะ แต่ว่าการออกมาสามคนสามารถช่วยเพิ่มความสร้างสรรค์เพิ่ม อ่า หลาย ๆ อย่างนะครับผม อ่า นี่ฮะจะทำเป็น damage เดี่ยวให้ดูเลยนะฮะว่าถ้าเกิดว่าทำแบบจริง ๆ ไม่ติด reset เนี่ย จะแรงขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันติด reset นะครับ สามารถฝั่งตรงข้ามสามารถป้องกันได้ อ่า แต่นี่ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถป้องกันได้แล้วนะครับ damage จะตกที่ประมาณนี้ อ่า ถ้าบางตัวจะแรงกว่านี้ครับ อันนี้เป็นแค่แบบเบาแล้วนะครับ ทีนี้ครับเรามาพูดกันถึงเรื่องการ tracking นะครับผม การ tracking ก็คือการที่เราใช้รูปแบบการโจมตีในการตามตัวฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่า ถ้าดูจากที่ผมยกมาตัวอย่างให้ดูก็นี้ฮะ จะมีการตีล่างตีบนตีหนักอย่างที่ผมเคยพูดไปฮะ อันนี้ผมก็ใช้ตีล่างตามเข้าไป ใช้ตีบนตามเข้าไปนะ ถ้าเกิดว่าเขาพยายามจะหลบผมนะฮะ อ่า ส่วนอันนี้ฮะก็จะเป็นเนี่ยฮะผมก็จะใช้ตีหนักตามเข้าไป นะฮะผมจะพยายามตีเขาแล้วเดี๋ยวพอเขาจะหลบปุ๊บนะผมกดตีหนักตามเข้าไปเขาก็จะโดนนะแล้วเราก็สามารถ combo ได้ต่อได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเขาหลบไม่พ้น ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสอนเล่นขั้นพื้นฐาน รวมถึงวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นของผู้เล่นใหม่หลาย ๆ คนด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็จะขอพื้นที่โปรโมท community เกม fighting ที่ผมสังกัดอยู่นะครับ ถ้าอยู่ในเฟซจะใช้ชื่อเพจ Wake Up ที พี ซึ่ง Wake Up ที พี เป็น community ที่สนับสนุนเกม fighting ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น Dragon Ball FighterZ Jump Force Guilty Gear Strive Super Smash Bros เป็นต้นนะครับ อ่า และล่าสุดนี้ไอใน Discord ก็มีคนเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรด้วยนะฮะ ใครสนใจก็มาร่วมเล่นกันได้นะครับผม อ่า แล้วก็ใครสนใจในเกมที่ต่างๆที่ผมว่ามานี้นะฮะ ก็ขอให้ติดตามเพจ Wake Up ที พี เอาไว้นะครับ เราจะมีกิจกรรมสนุกๆให้มาร่วม เล่นแน่นอน หรือใครที่สนใจอยากมาร่วมเล่นกับพวกเรา ก็ขอเชิญเข้า Discord Wake Up ที พี ที่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน Description นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามผม KittisonKasuto หรือ TamKasuto แห่ง Wake Up ที พี ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย